กล่องตรงนั้นแหละที่มันมีบันไดอยู่อ่ะ
เค เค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 
มีอะไรบ้างนะ
เพชรสามแล้วก็แล้วก็ก้อนหิมะสิบ
เหรอขอหน่อยขอหน่อยเป็นสาม
แล้วขอให้กัปตันเพชรหนึ่งนะ
เพชรหนึ่งแล้วมันจะแยกได้ไงอ่ะ
อะไรนะ
เอาไปแยกใส่กล่องใช่ปะ
อ่ะกัปตันคืนให้กัปตันคืนให้เดี๋ยวนะเอาไปแยกใส่กล่องดีกว่าก็อ้า
เท่ากันเลย
ตัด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 แยกกล่องนี้ละกัน
ถ้ามีสี่อันเรานัดก็ต้องให้เราสี่อันไม่ใช่มีสองอัน
กัปตันเปิดกล่องได้ไหม
ไม่ได้
เหรอแล้วกล่องตรงนู้นน่ะ
ของตรงนั้นก็ไม่ได้สักอย่างไม่ได้ย่ายเลย
เออเออเออ
แล้วเราให้เราอ่ะคนเดียวอ่ะนัดเอางี้ไหมให้นัดให้เราสามอันเลย
ฮะ ไม่เอา
เราจะเอาเราจะเอาไปขายหนึ่งอันแล้วเราจะโยนให้นัดอีกสองอันเลย
เดี๋ยวนัดขายสองอันปิงอากาตันนะให้กาตันอันหนึ่ง
โอ้ขายได้สี่ร้อยเลยเหรอ
นัดขายได้หนึ่งพันนัดขายสองอันได้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วถ้าสามอันหนึ่งพันสองร้อย
เหรอลูกหิมะนี่มันหน้าตาไงอะขอดูหน่อย
ก้อนหิมะ
ใช่ก้อนหิมะ
เอาไปเลย
ไม่อยากได้หรอ
ไม่อยากอากาตันให้ไปแล้ว
ก้อนหิมะเอาไปขายได้แค่สิบบาทเอง
วัดวัดกระตันขายไปเถอะไม่ไรอะไรประโยชน์
เอาว่าโยนทิ้งโยนโยนทิ้งแมปเลยดีกว่า
กระตันดีกว่าไม่ได้เงินนะ
หายละเราทุบมันเราทุบทางนี้ออกก่อนดีกว่านัดขุดกล่องหน่อยนะขุดกล่อง
ทำไมเหรอ
เราจะเราจะเปลี่ยนพื้นที่
เหรอ
เพราะเราขุดกล่องไม่ได้
ขุดกล่องใช่ไหม
ใช่ขุดกล่องกล่อง
เดี๋ยวขุดให้เอาไปกระโดดไปทำไมน่ะ
ไม่อะเมื่อกี้นัดพูดว่าเอาไปโดดโดดโดนโดนตกลงไปข้างล่าง